สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ชมแล้วก็ FC ที่รักแล้วก็ ชื่นชอบใน รถเก่านะครับ ที่เพื่อนๆรักแล้วก็หลงไหลนะครับ แล้วก็ ซื้อมาเก็บสะสมไว้นะครับ แล้วก็ มีปัญหานะครับ เรื่อง ระบบไฟนะครับ อย่างคันนี้นะครับ ผมก็ไล่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ารถเก่าๆเนี่ยพออายุอานามเข้าเป็น 10 กว่าปี 20 ปี 30 ปีขึ้นไปนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องระบบไฟกันนะครับทำให้เวลาแก้ไขตรงจุดนี้มันยากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า รถของเพื่อนๆนะครับ ทำระบบไฟมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วสมมติจอดทิ้งไว้แล้ว เป็นปี อย่างนี้นะครับทำจบแล้วนะครับ แล้วอยู่ดีๆมันไม่ติดนะครับ ไฟเลี้ยวพวกนี้ มันไม่ติดเนี่ยจะมีวิธีแก้ไขยังไง เพราะเราต้องการนำรถไปตรวจสภาพนะครับ ก็จะมีวิธีแล้วก็จะบอกแนวทางให้แก่เพื่อนๆและก็ FC นะครับ เพราะว่าระบบไฟเลี้ยวนะครับ วงจรไฟเลี้ยว วงจรแสงสว่างนั้นรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อจะใช้หลักการเดียวกันนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆอยากได้ไฟเลี้ยวที่มันติดได้นะครับ มันก็ต้องมีแบตเตอรี่ เราก็ต้องเช็คแบตเตอรี่นิดนึงว่าเปิดกุญแจแล้วไฟหน้าปัดติดหรือเปล่านะครับ อย่างเนี้ยไฟหน้าปัดติดมันก็โอเค เราก็ ผ่านไปเคสหนึ่งแล้วนะครับ ผ่านไปหนึ่งขั้นตอนแล้วนะครับ ว่าแบตเตอรี่มีไฟ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ไม่มีไฟจะต้องไปไหนนะครับ คันนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็จะมาอยู่ ฝั่งนี้นะครับ มาอยู่ฝั่งนี้ นะครับ รถของแต่ละคันก็ตำแหน่ง แบตเตอรี่ไม่เหมือนกัน เราก็ต้องหาดูนะครับ เราก็จะ ต้องมาแกะนี่นะครับ ผมแกะ ฟิวส์ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แกะดูฟิวส์นะครับ อันดับแรกเลย แกะดูฟิวส์ว่า มีไหมนะครับ ถ้าฟิวส์มีเช็คดูว่าขาดไหม จะมีทั้งฟิวส์แบบเป็นแก้วอย่างนี้กับแบบว่าเป็นสองขาแล้วเสียบ เราก็ส่องดูว่า แผ่นอลูมิเนียมหรือตะกั่วเนี่ยที่มันต่อเชื่อมกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรืออีกแบบหนึ่งมันขาดไหม ถ้ามันขาดก็จะมีผลทำให้ ไฟจากแบตเตอรี่ไม่ไปที่สวิตช์กุญแจนะครับ แล้วในเมื่อเราเช็คแล้วฟิวส์เมื่อขาดแล้วเราจะมีวิธี เช็คยังไงนะครับว่า แบตเตอรี่มีไฟเราก็ ไม่มี มิเตอร์ไม่มีหลอดไฟนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆบางท่านมีหลอดไฟนะครับ มันก็จะสามารถนำหลอดไฟมา เช็คได้นะครับว่ามันติดไหมนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าติดแล้วสว่างอย่างเงี้ยแสดงว่ามีไฟ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่มี หลอดไฟไม่มีมิเตอร์จะทำยังไงก็ ต้องใช้สายไฟนะครับ ใช้เขี่ยดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมจะใช้สายไฟนะครับเวลาเคลียร์ผ่านไปเลยนะครับอย่าปล่อยไว้นานนะครับเพราะมันจะมีผลทำให้แบตเตอรี่ร้อนหรือแบตเตอรี่เสื่อมได้แต่มันก็จะเป็นวิธีเช็คนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือไม่มีหลอดไฟไม่มีมิเตอร์ไม่มีอะไรวัดนะครับก็ใช้แบบนี้แล้วก็เคลียร์ดู มันจะต้องมีไฟแป๊บๆนะครับเดี๋ยวนะครับ อันนี้สายนี่สงสัยจะขาดในนะครับเดี๋ยวหาสายใหม่ทีเดียวสายขาดในนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสายก่อนนะครับได้สายมาใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่า โอ้อย่างเงี้ยถือว่าไฟแรงเลยนะครับแค่นี้พอแล้วนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมากมันอันตรายนะครับไปจี้บ่อยๆเดี๋ยวแบตเตอรี่มันจะเสื่อมได้นะครับถ้าไม่มีมิเตอร์ก็ใช้วิธีนี้นะครับแต่จะไม่แนะนำให้ใช้นะครับนอกจากว่าจำเป็นจริงๆรีบใช้แล้วก็รีบแยกออกจากกันนะครับ หลังจากที่เราตรวจเช็คแบตเตอรี่แล้วนะครับเราเช็คแล้วว่าแบตเตอรี่มีไฟเราก็ทดลองได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า แบตเตอรี่ไม่มีไฟนะครับ เปิดแล้วไฟไม่ติดอย่างนี้เราก็สามารถลองไฟเลี้ยวได้เหมือนกันนะครับแต่เราต้องติดเครื่องนะครับแล้วก็เร่งแล้วระบบไฟชาร์จระบบไฟอะไรมันต้องสมบูรณ์ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา เปิดกุญแจสตาร์ทเครื่องติดแล้วไฟหน้าปัดเนี่ยขึ้นมาหรี่นิดนึงอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถเปิดไฟเลี้ยวได้นะครับแต่มันจะ ไม่สามารถสรุปแน่นอนว่าไฟจะติดไม่ติดบางทีก็ต้องเร่งแรงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้ชัวร์นะครับก็คือต้องมีแบตเตอรี่นะครับจะชัวร์กว่าในการไล่ไฟเลี้ยวนะครับก็มาเริ่มดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงถ้าสมมติเรา เปิดกุญแจเรียบร้อยนะครับแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวปุ๊บนะครับคันนี้นะครับผมไล่วงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยเนี่ย มันก็เลี้ยวซ้ายก็ติด นะครับ แล้วก็เปิดเลี้ยวขวา อย่างเงี้ยปกติมันก็ติดแต่ถ้าเกิดว่าเปิดเลี้ยวขวาแล้วมันไม่ติดอ่ะเลี้ยวซ้ายติดแล้วเลี้ยวขวามันไม่ติดมันเกิดจากอะไรนะครับ อย่างนี้นะครับถ้า เปิดและเปิดข้างใดข้างหนึ่งติดอีกข้างหนึ่งไม่ติดนะครับข้างซ้ายติดขวาไม่ติดก็ จะเป็นที่สวิตช์หรือสายอย่างเดียวนะครับที่ตัวรีเลย์ไฟเลี้ยวนี้จะไม่มีผลนะครับเพราะว่ารีเลย์มันทำงานแล้วเวลาเราเปิดด้านหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่า เราเปิดอีกข้างหนึ่งไม่ติดอีกข้างหนึ่งก็ไม่ติดอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีส่วนเป็นที่รีเลย์หรือเป็นที่สวิตช์แต่ถ้ามีข้างหนึ่งติดแล้วข้างหนึ่งไม่ติด นั้น มันจะมีทั้งที่สวิตช์แล้วก็ที่สายหรือแม้กระทั่งที่หลอดไฟนะครับว่ามันขาดหรือเปล่านะครับหลอดในนี้มันขาดหรือเปล่าแล้วก็มีอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติเปิด แล้วข้างหน้าติด ข้างหลัง ไม่ติดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย พอข้างหลังไม่ติดอย่างเงี้ยปุ๊บเราต้องไล่สายดูนะครับอย่างเนี้ยผมไม่ได้เสียบนะครับถ้าเสียบมันก็จะติดนะครับ นี่เห็นไหมครับถ้าเสียบมันก็จะติดนะครับนี่ถ้ามันไม่ติดนะครับมันก็เกิดจากที่สายขาดหลุดหรือหลอดไฟขาดได้นะครับก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่า สายไม่หลุดไม่อะไรแล้ว อันดับแรกเลยเราก็ต้องแกะ ขั้วเพื่อที่จะมาดูหลอดไฟนะครับว่าหลอดไฟขาดไม่ขาดนะครับ ที่ขั้วนะครับก็จะมี น็อต2ตัวไว้สำหรับแกะนะครับเนี่ย บางรุ่นก็จะมีน็อตตัวเดียวแล้วแต่นะครับก็ต้องดูด้วยว่ารถของเพื่อนๆเป็นแบบไหนนะครับแต่ ถ้าเป็นรถเก่าก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็แกะน็อต2ตัวมาแล้วก็จะมาเจอหลอดไฟนะครับ นี่ครับคลายน็อต2ตัวนี้แล้วก็ดึงหลอดไฟออกมาก็ให้ดึงฝาครอบออกมานะครับก็จะมา เจอ ขั้วหลอดนะครับแล้วเราก็มาเช็คดูนะครับว่าหลอดมันขาดหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมันไม่ติดนะครับถ้าเกิดว่ามันติดก็จะจบปัญหานะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ มาดูวิธีการตรวจเช็คหลอดไฟด้วยสายตานะครับก็ใช้วิธีส่องนะครับว่า มันจะมีไส้ทองแดงเห็นไหมครับมีไส้ไม่ใช่ทองแดงหรอกเป็นไส้ทำจากอะไรผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับตรงเนี้ยเนี่ยไส้ตรงนี้นะครับเนี่ย มันขาดต่อกันไหมมันมี2ขั้วมันต้องต่อกันนะครับถ้ามันขาด มันก็จะ ทำให้หลอดไฟไม่ติดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรามองด้วยตาไม่เห็นนะครับมันก็ต้องมีเครื่องมือนะครับแต่คราวนี้เพื่อนๆไม่ใช่ช่างไม่ใช่มืออาชีพก็อาจจะไม่มีเครื่องมือก็ใช้วิธีนี้เอานะครับหรือว่า เช็คแล้วว่าดูเหมือนมันจะขาดหรือว่ามันมีสีที่เป็นดำๆนะครับผมไม่มีหลอดที่มันดำๆนะครับเดี๋ยวผมจะหาหลอดดำๆให้ดูนะครับ นี่ครับ หลอดที่มันจะขาดแล้วนะครับที่ตัวนี้มันจะออกดำๆนะครับมองเห็นไหมครับเนี่ยมันจะออกดำๆเห็นไหมครับเนี่ยมันจะออกดำๆเหมือนมีควันดำๆลอย ไหม้นะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเราไม่มีเครื่องมือวัดมันก็ต้องดูด้วยสายตาอย่างนี้นะครับถ้าเห็นอย่างนี้ก็ลองซื้อหลอดมาเปลี่ยนดูนะครับถ้าเปลี่ยนแล้วไม่หายนะครับก็มีวิธีเดียวนะครับก็ต้องส่งให้ช่างเช็คดูนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่ช่างเราไม่มีเครื่องมือมันก็จะ ลำบากนิดนึงแล้วก็ไม่มีความรู้ด้วยนะครับเราเช็คเบื้องต้นก็ได้จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องไฟเลี้ยวนะครับเบื้องต้นก็ได้แค่เช็คแบตเตอรี่เช็คอะไรต่างๆนานาได้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถเช็คไปได้มากกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เรา มีเครื่องมือนะครับเราก็จะสามารถตรวจเช็คได้นะครับว่าหลอดมันขาดหรือเปล่านะครับถ้าใช้เครื่องมือนะครับอย่างถ้ามีมิเตอร์เนี่ยเรามองดูด้วยตาแล้วบางทีเราไม่เห็นว่าขาดแต่จะสามารถใช้มิเตอร์ตรวจเช็คได้นะครับ อย่างหลอดดำๆหลอดนี้นะครับเดี๋ยวจะลองเช็คให้ดูนะครับก็ปรับมิเตอร์นะครับมา ที่ วัดแล้วมันมีวัดความต้านทานแล้วมันมีเสียงดังนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับมันขึ้นแล้วก็ ใช้ แบบนี้นะครับนี่เอา กาวกับกาวก็ได้นะครับเราจะสลับขั้วก็ได้ตรงก็ได้ไม่ตรงก็ได้นะครับแล้วก็ บวกก็มาที่ตรงนี้อันนี้ขึ้นนะครับขนาดดำก็ยังขึ้นนะครับแต่มันใกล้ขาดเฉยๆนะครับเดี๋ยวลองดู ตัวอื่นนะครับ นี่นะครับดำก็ยังขึ้นนะครับมันก็ยังสรุปไม่ได้ด้วยซ้ำว่าขาด อันนี้ไม่ขึ้นนะครับแสดงว่าขาดอันนี้ไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวดูอันนึงนะครับ อันนี้ขึ้นนะครับนี่อันนี้ขึ้น ส่วนอันนี้มันไม่ขึ้นก็ แสดงว่ามันขาดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตรวจเช็คไฟเลี้ยวเบื้องต้นที่ตรวจเช็คง่ายๆด้วยตนเองนะครับเพราะเกิดว่าช่างไม่ว่างเพื่อนๆก็ลองดูวิธีนี้ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอแล้วเราค่อยส่งให้ช่างต่อไปนะครับก็โอเคนะครับสำหรับ วิธีตรวจเช็คแล้วก็แนวทางนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ